โอ้ยเล่าเรื่องไอ้ไก่เนี่ยเล่าเป็นเดือนก็ไม่จบ นะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าไป อ่าไอ้ไอ้ไก่นี่หลังจากที่ผมไม่รับเป็นลูกน้องแล้วมันไปได้แฮนดิแคปมา ไปเป็นทหารพรานมา ไปรบมาแล้วออกสนามรบแล้วเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธแล้ว มีแฮนดี้แคปแล้วคือมีแฮนดี้แคปแล้วนะครับมีแฮนดี้แคปแล้วแฮนดี้แคปคือ
ว่า
อะไรวะพวกเล่นกอล์ฟอะมึงรู้ป่ะ มีความเชี่ยวชาญแล้วมีความเชี่ยวชาญแล้วนะครับก็ รับมาเป็นลูกน้องได้นะครับ รับมาเป็นลูกน้องโอ้ยเล่าเรื่องไอ้ไก่เนี่ยเล่าเป็นเดือนก็ไม่จบ นะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าไปนะครับเพราะว่าที่มึงกับไอ้แห้งอ่ะตอนเราไปตามล่าไอ้เสือสิทธิ์บนเขาอ่ะ มึงจำได้ป่ะที่ที่กูจะถีบมึงกับไอ้แห้งอ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ ไอ้ไอ้
อ่ะ
ไอ้
อ่ะ
ไอ้นั้นเป็นช่วงพักที่ขึ้นไปนอนเฝ้ามันอยู่ข้างบน
อ่าเดี๋ยวกูเล่ามึงไม่กล้าเล่าหรอกมันอายนะมาเนี่ย <laughs> คืออย่างนี้ครับ อ่า ผมก็เอากำลังขึ้นไป เพื่อจะตามล่าไอ้เสือสิทธิ์ไอ้เสือสิทธิ์นี่ฆ่าสามศพฆ่าตาส่งกับเมียและก็ครอบครัวชาวบ้านกลัวมากไม่กล้าออกไปทำไร่ทำนาเลยไม่กล้าไปเก็บสับปะรดเลยแปดเดือน เขาก็จะแจ้งว่าเจอไอ้เสือสิทธิ์ที่โน่นเจอไอ้เสือสิทธิ์ที่นี่เราก็ต้องไปให้ชาวบ้านเขาอุ่นใจทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ได้อยู่นี่แล้วครับ รู้ว่าหนีไปอยู่ลาวแล้ว แต่ก็ต้องไปให้ชาวบ้านเขาอุ่นใจ ก็เหมือนได้ไปเที่ยวอ่ะ ไปตามถ้ำตามผาที่ถ้ำเสือสามร้อยยอดอยู่อ่ะ วันนั้นเข้าไปเนี่ยเราปีนขึ้นเขาใช่ไหม
ใช่ครับไปอยู่ข้างบน
ที่เสืออบ เสืออบไปตายอ่ะเสืออบไปตายนะ จะไปตามล่าไอ้เสือสิทธิ์ ไอ้ไก่เข้าไปด้วยแต่เดินกันมันมันแทบจะหมดแรงเขามันสูงไง เราไปนอนครึ่งเขา
ครับ
นอนครึ่งเขา เสร็จแล้วก็นอนที่ชะง่อนผาเลยครับนอนต่างคนต่างนอนมีที่ตรงไหนก็ซุกนอนกัน ตะนอนกระดินนะครับ ไอ้ไก่นี่เขาเป็นทหารพราน ไอ้แห้งมันชื่อจริงอะไรวะไอ้แห้งอะ
เออ เออ
จำชื่อได้ไหมไอ้แห้งอะ
อืมรุ่นเดียวกับไอ้ยะเอ้ย
อ่ะ ไม่ใช่ไอ้แห้งรุ่นพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่น รุ่นรุ่นไอ้วูดมาละจบโรงเรียนแปดรุ่นเจ็ด
ไอ้ ไอ้แห้งนี่เขาเป็นทหาร เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ไปรบมา ได้เหรียญพิทักษ์เสรีชนเหรียญ อะไรก็ไม่รู้นะ แม่งคุยข่มกันเดเสือกเมาทั้งคู่นะครับคุยข่มกันไอ้เหี้ยนี่ทหารพรานไอ้นั่นทหารเกณฑ์ คุย เสียง คุยกันไอ้นั่นปะพะโอ้ยิงปืนคอยิงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับทักผมก็หนวกหูว่าพวกมึงเงียบๆหน่อยได้ไหมนะครับ เสียงไอ้ไก่เวลาเมามันจะเสียงดัง เสียงโหลงปั๊บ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 นะครับผมเลยถีบฮอนะทั้งทหารพรานทหารเกณฑ์นะครับกลิ้งลงเขาไปก็เลยเงียบไปได้นะฮะมา อ่าไอ้ไก่ อีกเรื่องหนึ่ง ไอ้พรานโกะไดเกียวกับมึงอ่ะอ่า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 มันยังไงอ่ะมึงยังไง มึงไปนอนกอดกันนะสาบานเป็นพี่เป็นน้องกันนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะฮะไอ้มันไม่กล้าเล่าเรื่องอับอายมันนะฮะ
เดี๋ยว
ผมก็ไปเที่ยวป่า ตรงไหนวะเขาเรียกเนี่ยที่ไปเนี่ย
ไอ้ เลยไอ้นั่นไป
เนี่ยอุทยานอะไร
ไอ้
ที่จะไปศรีสวัสดิ์นะ
อืม อ่า อะไรนะ
อ่า
นึกชื่อไม่ออกก็ติดจะพูดแล้วติดริมฝีปาก
เดี๋ยวไอ้ อุทยานอะไรเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเนี่ย ที่ตรงลาดย่าเนี่ย เข้าไปศรีสวัสดิ์ที่ช้างเยอะๆเนี่ย สลักพระ
สลักพระ
เออสลักพระเออเออขอบคุณ
มันจะไปโผล่สลักพระได้
อ่าที่จะไปสลักพระนะเขาก็บอกว่าเจอเสือโคร่ง แล้วก็มันมีพวกพรานเนี่ยไปล่าเสือโคร่งแล้วก็จะเอาลงทางนี้ แล้วก็มีพวกแอบไปตัดหินหินที่เขามาขายแถวลาดย่าเนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละ ไปลักมาจากเขตอุทยานสลักพระเอามาขายกันนะไปขุดหินไอ้ผมก็ไม่ได้จับใครแล้วครับ แต่ก็อยากไปเที่ยวป่า อยากไปเที่ยวป่า เพราะอยากไปเที่ยวป่าก็ไอ้ไก่นี่คู่กายอยู่แล้วไป นะครับ แล้วก็ มีไอ้หมวดโนดด้วยไอ้โนดนี่ก็ตาเดียวอุบัติเหตุตาเดียวนะตาเหลือข้างเดียวนะ
ครับพี่โนด
บอยโนดมึงไม่ชำนาญพื้นที่ตรงนี้ไอ้ไก่ก็ไม่ชำนาญผมก็ไม่ชำนาญ
เออ
มึงหาพรานมือเยี่ยมเยี่ยมหน่อย ให้เป็นพรานนำทางไม่ได้ไปล่าสัตว์นะ ไอ้โนดนะ
ผมยัง ยังติดต่ออยู่พี่โนดยังอยู่มีชีวิตอยู่
รู้แล้วยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าไอ้โนดมันก็ตาเดียวไอ้โนดไปด้วยมึงไปด้วย
ครับ
กูไปด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ไอ้โนดไปหาพรานมา ผมก็บอกโนดหาพรานนำทางได้ไหมพรานพื้นบ้านนำทางไอ้โนดเขาก็คุยเลยเขาบอกโอ้โหพรานนี้เยี่ยมเลยครับเก่ง รู้ทุกจุดใน เขตป่าสลักพระนะครับ ก็ปรากฏว่า แม่นได้มาผมก็ไปรอที่แพ ไปรอที่แพ เดินมาเฮ้ยมันไม่เข้าท่าเว้ยเดินขาเป๋มาข้างหนึ่งนะฮะมา คือขาเขาขาดแค่ข้อเท้าเนี่ย แล้วเขาก็เอาผ้าพันเขาไว้แล้วใส่กระป๋องน้ำมันเครื่องไดเกียวอ่ะ ใส่กระเป๋าน้ำ ไม่มีขาเทียมนะ เอากระป๋องน้ำมันเครื่องไดเกียวตัดอ่ะแล้วทำเป็นรองเท้าอ่ะ ผมก็เออแต่ผมก็รักษามารยาทไม่ได้บอกนะครับ ก็ถามว่าพรานเคยไปเที่ยวป่านี้ไหมโอ้ยผม รู้ทุกจุดอยู่มาตั้งแต่เล็ก รอยเท้ารอยมันก็คุยโม้ตามภาษามันนะ ที่มาเรียกไอ้โก้ไดเกียวเนี่ยเพราะมันถีบกับไอ้ไก่ นะครับถีบกับไอ้ไก่ไอ้ไก่ถีบไอ้โก้ ไอ้ไก่ถีบไอ้โก้ครับ ก็เอารถโฟร์วีลขึ้นไปค่อยๆขึ้นรถแทบจะหงายท้องเลยขึ้นสโลหนักเกียร์หนึ่งค่อยๆกึกกักกึกกักเข้าไปทางชันอย่างเงี้ยสี่สี่สิบห้าองศาเลยนะครับ ไอ้พานโกะนี่เขาบอกว่า นาย เดี๋ยวผมพาไปนะน้ำแม่งแค่เอวสวย เราก็นึกถึงน้ำตกไซโยกใหญ่เลยน้ำแค่เอวนะครับมา พอขึ้นไปเนี่ย วนไปวนมาจะมืดอยู่แล้วเราบอกเอ๊ะพานโกะ ไหนคุณว่าเจอเนี่ย แม่มัน บอกเฮ้ยมึงหลงก็บอกว่าหลงให้ชิบหายกูจะได้หุงข้าว ไอ้โกะเขาก็เลยไม่กล้าพูดนะครับ มันก็ลงไปดูว่าหลงมาทางไหนเป็นลานหินกว้างแล้วมันมีแอ่งเท่านี้ในนี้เท่าโต๊ะเนี่ยแอ่งประมาณเท่านี้ แล้วมีน้ำอยู่ ขังเต็มเลย ไอ้โก้เขาบอกโอ้ยน้ำผุดอยู่ตรงนี้มาเขาก็คุยผมก็คิดว่าน้ำผุดมา น้ำขึ้นมาแบบน้ำเทวดาให้อ่ะนะ ไอ้โนดก็กลัวผมด่ามึงด้วยไอ้ไก่ด้วยก็รีบกลัวนายด่า รีบไปเอาหม้อสนามวิทย์กันใหญ่เลยวิทย์ให้แห้งเลยเดี๋ยวเอาพวกเศษใบมงใบไม้ที่มันขังไว้ออก พอวิทย์แห้งไอ้เหี้ยแห้งเลยคราวนี้ไม่มีเลยมันเป็นน้ำฝนที่ไหลมาขังอ่ะเอาแล้วไอ้พวกนี้ก็ท่าไม่ดีเดี๋ยวผมด่านะครับผมก็เลยให้เอาน้ำขวด น้ำขวด ขวดใหญ่อะขวดลิตรเนี่ยให้หุงข้าวกินบอกใช้น้ำแต่น้อยนะเว้ยเดี๋ยวเราจะอยู่กันอีกหลายวัน นะ พอหุงข้าวกินอะไรกินผมเป็นคนนอนเร็ว ประมาณไม่เกินสองทุ่มผมก็นอนแล้ว กินข้าวกินปลาผมก็นอนแล้ว ไอ้พวกนี้ตั้งวงดิ ไอ้ไก่ไอ้โก๊ะไอ้โนดแล้วใครอีกวะ ที่กินวันนั้นน่ะ มีใครอีก
เออ
อืม
ยะพี่โน พี่โนอะไรยะ มีจำชื่อไม่ได้ฮะตำรวจที
ลูก่น้องที่ไปนี่คืออย่างนี้ฮะ ไอ้ไก่กับไอ้โก๊ะเนี่ย ผมเรียกมาไอ้โก๊ะไดเกียวแล้วคือห่วยอะ ห่วยอะไอ้โก๊ะไดเกียว ไอ้ไก่กับไอ้โก๊ะเนี่ยกินเหล้ากัน ไปสาบานเป็นพี่น้องกันผมได้ยินแว่วๆนะมึงไปสาบานกับไอ้โก๊ะเลยถูกใจกันมากเลยสาบานถึงก็จะชักมีดมาอ่ะมีดไม่ได้อีกแล้วนะครับจะกรีดเลือดสาบานอะไรกันนะฮะมา แล้วกลางคืนนะมึงนอนกอดไอ้โก๊ะเลย กอดไอ้โก๊ะเลยกอดกันนะฮะกอดกันไอ้ปืนซีแซดผมนะแม็กกาซีนก็หล่นหายไปไหนก็ไม่รู้ มันทำเนี่ย ปืนก็ไม่ได้อีกโอ้ยกูมา พอเช้ามา ไอ้ไก่ถีบไอ้โกะกระเด็นเลยปึ้งไอ้เหี้ยเมื่อก่อนกูได้ยังไงโอ้โหจะฆ่าตะโกะซะแล้วนะครับไอ้โกะบอกอ้าวพี่มาถีบผมยังไงอะเมื่อคืนยังสาบานเป็นพี่น้องกันอยู่เลย นี่คือวีรกรรมไอ้ไก่นะครับ โอ้ย ให้ผสมสุราไม่ได้เลยนะครับมีวีรกรรมเรื่อยเยอะนะมาเนี่ยค่อยๆเล่าไปทีละเรื่องนะครับ เวลาเมาแล้วนิสัยเปลี่ยนเลยครับ เมา แล้วเขาเสียงดังครับใครจะมาใหญ่ไม่ได้ไอ้ฉันทองเถื่อนไอ้ชูพันล้านฉันทองเถื่อนกิจแลมโบ้เนี่ยใครจะแสดงตัวเป็นลูกน้องคนสนิทผมไม่ได้นะ เบอร์หนึ่งต้องไอ้ไก่ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าอะไรยังไงนะครับไอ้ไก่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไอ้ไก่เมาแล้วเป็นเรื่องนะมา เนี่ยครับที่ไปวิสามันไอ้ชัยวัฒน์กำไรก็ไอ้ไก่นี่แหละเนี่ย ค่อยๆเล่าไปฮะไอ้ไก่เนี่ย อ่ะ ไอ้ไก่อ่ะมึงเล่าเรื่องตอนวิสามันไอ้ชัยวัฒน์หน่อยดิ ผมก็บอกกับไอ้ไก่ว่าไอ้ไก่งานเนี้ยมันงานใหญ่ กูก็ยังเป็นพันตำรวจเอก พิเศษอยู่ เพื่อนกูเนี่ยเขาเป็นนายพล คือท่าน หานพลนิธิบูลเขาเป็นพลตำรวจตรีแล้ว มึงอย่าเที่ยวไปสั่งการอะไรใครเชียวนะ เกรงใจเขาหน่อย คือไก่นี่เขาจะหัวเร็วไงเวลาเฮ้ยนั่งไปงั้นไอ้นั่งว่าอะไรเนี่ยเขาจะสั่งการอย่างเงี้ยนะครับ บางตำรวจบางคนเขาไม่สนิทกับมันเขาก็จะไม่พอใจ ผมก็บอกมึงไปกับกู ไปกับกูไปจับจับไอ้จารุวัฒน์บุหลาดก็ผมไปกับไอ้ไก่เนี่ยที่ผมเอามีดกดคอเนี่ย
สองคนเอง
ไปสองคนกับไอ้ไก่เนี่ยครับมาเนี่ยนะฮะ
อ่าลุงวิทย์ลุงวิทย์กับพี่นินอยู่ในรถ
ไป อ่าแล้วไป วิสามันไปยิงสู้กับไอ้ชัยวัฒน์ก็ไปกับไอ้ไก่เนี่ยครับ คือไอ้จารุวัฒน์เนี่ย บอกผมบอกถ้ามึงไม่บอกเนี่ย กูสะเดาะเคราะห์มึงนะเพราะมึงก็ไม่รู้ว่ากูเป็นใครรถก็ทะเบียนปลอม มันก็ยอมบอกแต่มันพาไปชี้บ้านผิด หานพลเขาก็เป็นห่วงผมให้ลุงน้องไปด้วยสามคนบอกโอ้โหไอ้นี่ฝึกมาแบบตบมือเป๊ะเป๊ะเป๊ะสามครั้งนี่พร้อมรบเลย ก็ปรากฏว่ามีพุ่มกับไม้ด้วยใครด้วยไม่รู้ไปเนี่ยนะสามคน ไปล้อมผิดบ้าน ไอ้ไก่เห็นเลยนายมันโดดแล้วมามึงเห็นไกลประมาณเท่าไหร่มึงเห็นก่อนมึงเป็นคนบอก ฮะ
ร่วมร้อยเมตรนะครับ
ไม่ใช่ร้อยเมตรอะกูวิ่งหอบเลยอะ
เพราะมาบอกว่ามันเป็น มันเป็นบ้านหลังที่สอง
อ่าบ้านอีกหลังหนึ่งนะไกล้ในสวนนะมันไม่ใช่ร้อยเมตรอะกูว่าไกลกว่า
ไอ ซีไอมัน ซีไอมันชี้หลังแรก
ไม่ใช่ซีไอไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้ต้องหาเนี่ย
ตบมันนะไอ้จารุวัฒน์อะตบมันกระทั่งมันบอกว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
ผมบอกไอ้ไก่ห้ามเอาปูนข้าวหลาม เอ็ม เอ็ม สิบหกกูไปนะมันเสือกคว้าของผมไปเลยนะครับและไอ้พวกนั้นก็มี ไอ้อาก้าไปโดดไป ตอนนี้มันโดดไปกี่คนก็ไม่รู้ ฮะ
ผมเห็นแวบๆมันสองคนแต่แรกวิ่งตามแล้วก็
สองคน สองคน สองคนมีปืนยาว
ครับ
ไอ้ไก่ตามไปคนเดียวแต่ผมคิดว่าไอ้ไก่เอาไหว
อ่า
นะครับอาวุธก็ พอกันไอ้ทางนั้น อา เรา เอ็ม นะครับไอ้ไก่ตามไปสองคนนะครับ ตอนนี้เหลือบนบ้านมันโล่งๆผมก็ขึ้นไปเคลียร์บนบ้าน ขึ้นไปไอ้สวัสตีไอ้ไอ้ ไอ้จรินหงทอง วิ่งตามไป ไอ้ตีก็ขึ้นไปเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์เคลียร์ห้องนั้นห้องนี้ บอกเคลียร์หมดแล้วครับนายผมก็ขึ้นไปเออมันทิ้งอะไรไว้บ้างว่าจะได้ดูปรากฏมันมีกองผ้าห่ม มันโผล่มาโอ้โหเหี้ยทิ่มเดมาตรงนี้เลย
วันนั้นถ้ามันไม่ติดกรงนกนายน่าจะโดนแล้วแหละ
โอ้ โอนครับ ครับถ้าไม่ติดกรงนกผมก็ตายไปแล้วนะครับ
วันนี้มันติดกรงนกอ่ะ
ผมก็เลยตวัดเร็วฮะซ้ายปุ้งก็สะเดาะเคราะห์เท่านั้นนี่ไอ้ไก่ที่ไปนะฮะมีวีรกรรมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าไปนะครับก็ดีใจที่น้องเขามาเยี่ยมนะครับ